ก็สืบเนื่องจากว่าทางองค์การสวนสัตว์นะครับ ได้แจ้งให้กับทุกสวนสัตว์ทราบว่าในช่วง การหยุดยาวเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยสี่วันเนี่ยก็ถือว่าเป็น long weekend นะครับเพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนนะครับตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการท่านวราวุฒิศิลปอาชาเนี่ยท่านได้มอบหมายให้กับพวกเรานั้นจัดกิจกรรมเพื่อคืนความสุขให้กับนักท่องเที่ยว ดังนั้นแล้วทางสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับเราก็เลย มีประชุมหารือกันว่าเราควรจะคืนความสุขให้นักท่องเที่ยวโดยการเราเปิดบ้าน ใหม่ให้กับเพนกวินนะครับเพนกวินเนี่ยมีอยู่ที่เราเนี่ยจำนวนทั้งหมดเนี่ยอยู่สิบหกตัวประกอบไปด้วยเพศผู้เนี่ยเก้านะครับแล้วก็เพศเมียเจ็ดตัวนะครับก็จะ เชิญชวนให้กับ นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเชียงใหม่เนี่ยในสี่วันนี้นะครับได้มี สถานที่ท่องเที่ยวแบบ สู่ New Normal นะครับเป็นการเที่ยวชมแบบวิถีใหม่นะครับก็จะ ต้องบอกต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าก่อนเข้ามาสวนสัตว์เนี่ยต้องมีการตรวจคัดกรองนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีการ ลงทะเบียนนะครับมีการตรวจติดตามและมีการผ่านจุดต่างๆที่เป็นจุดฆ่าเชื้อทำความสะอาดตลอดจนถึงการชมในปัจจุบันเนี่ยเราต้องชมแบบวิถีใหม่นะครับก็จะไม่ให้รถเข้าไปในสวนสัตว์แล้วนะครับเพื่อลดมลควัน มลพิษ ในอากาศนะครับก็ จะเห็นได้ว่าเป็นการตอบสนองนักท่องเที่ยวได้อย่างดีมากเลยนะครับจริงๆแล้วเราก็เกรงว่านักท่องเที่ยวจะไม่ได้รับความสะดวกสบายแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขานึกถึงสุขภาพมากกว่าแล้ววันนี้เองเนี่ยนะครับก็ เปิดบ้านเพนกวินเนี่ยก็ถือว่าเป็น กิจกรรมที่ เป็นธรรมชาติของเพนกวินจริงๆนะครับท่านจะเห็นได้ว่าเพนกวินเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขามี เขามีในส่วนมีมีปีกนะครับมีปีก เหมือนนกแต่ปีกเนี่ยนะครับ ถูก การ ที่จะพัฒนามาเป็น จุดที่สามารถพยุงตัวและว่ายน้ำไปได้ นะครับอันนี้ก็คือความน่ารักของเพนกวินฮัมโบกนะครับครับว่าทางสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยเป็นสวนสัตว์แห่งแรกนะครับในประเทศไทยที่มีเพนกวินสายพันธุ์นี้อยู่นะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เราเพาะขยายพันธุ์ที่สวนสัตว์เชียงใหม่แล้วเราก็ส่งไปที่สวนสัตว์ดุสิตหรือว่าเขาดินที่ผ่านมาแล้วก็สวนสัตว์เปิดเขาเขียวด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย สวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยได้รับเพนกวิน ชุดแรกเลยนะครับมาจากสวนสัตว์สิงคโปร์นะครับ ซึ่งเพนกวิน สายพันธุ์นี้นะครับก็จะอยู่แถบ อเมริกาใต้นะครับแถบเปรูแถบชายฝั่งของเปรูนะครับก็เป็นเพนกวินที่มีความน่ารักและก็เชื่องนะครับก็เรียน ให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับที่เยือนมา จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาเที่ยวชม